ลูกหลานบ้านตองหา ให้กับลูกหลานทีมงานเสียงอีสาน พี่น้องก็สามารถซื้อบัตรซื้อตั๋วเข้าสู่กลุ่มปิดได้ นะครับมอบกำลังแห่งใจผ่านกลุ่มปิดผ่านหน้าจออยู่ทางบ้าน นะครับภาพเสียงคมชัดอย่างแน่นอนสำหรับค่ำคืนวันนี้ บัตรราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทสำหรับกลุ่มปิดครับ บัตรราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท คุ้มค่าคุ้มราคาอย่างแน่นอน นะครับพี่น้องทางแชทไปที่เพจหมอลำเสียงอีสานนกหน่อยอุไรพร และขอขอบพระคุณนะครับไปยังผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการ ลูกหลานทีมงานเสียงอีสานในฤดูกาลนี้ครับ เคียงคู่เคียงข้างมาอย่างยาวนาน นั่นคือขนมปังโกลเบตอิ่มคุ้มเต็มคำ พี่น้องหาซื้อได้เลือกได้ครับอยากได้รสชาติแบบใด นะครับตามร้านสะดวกซื้อทั่วไปเซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขาทั่วประเทศไทย นะครับหรือว่าจะเป็นร้านขายของชำนะครับทั่วๆไปพี่น้องก็สามารถหาซื้อได้ อยากให้พี่น้องได้ลิ้มลองนะครับกับขนมปังโกลเบตอิ่มคุ้มเต็มคำครับ ผงปรุงรสฟ้าไทยเติมความสุขทุกความอร่อย นะครับพี่น้องครับ นี่ก็คือ ผลิตภัณฑ์ที่อยู่เคียงคู่เคียงข้างอยู่คู่ครัว ของพี่น้องทั่วประเทศไทยฝากไว้น้ำแดงกันแล้วกันนะครับกับผงปรุงรสฟ้าไทยเติมความสุขทุกความอร่อย บริษัทนีออนไวท์ไทยแลนด์ครับ นะครับและก็ผลิตภัณฑ์ นีออนนะครับพี่น้องครับ ขอบพระคุณไปยังนัชยาคลินิกครับคลินิกเสริมความงามครบวงจรครับ รวมไปถึงน้ำดื่มดีอาดริง น้ำดื่มผสมวิตามินที่รวบรวมสิ่งดีๆมีประโยชน์ไว้ในขวดเดียวกัน ทำให้ร่างกายสดชื่นครับพร้อมออกไปใช้ชีวิต นะครับมีวิตามินซี สองร้อยเปอร์เซ็นต์ รวมถึงวิตามิน บีรวมนะครับเพื่อความสดชื่นให้ทุกงานในฤดูกาลนี้นะครับสำหรับ น้ำดื่มดีอาดริงครับ ขอบพระคุณกับพิมพ์นัชชา นะครับแบรนด์ที่เป็นตัวช่วยในเรื่องของรูปร่าง มอบความมั่นใจให้กับชาวคณะเสียงอีสาน มีทั้งผลิตภัณฑ์ช่วยในเรื่องของการขับถ่าย นะครับ และก็ขอบพระคุณไปยังสุภลัยปาล์มวิวสันตพลอุดรธานีครับ อีกหนึ่งแบรนด์นะครับผู้สนับสนุนหลักนะครับของทีมงานเสียงอีสาน ในฤดูกาลนี้ และขอบพระคุณไปยังผลิตภัณฑ์นะครับจากต่างประเทศ PowerTech ครับเครื่องมือช่างอันดับหนึ่งจากประเทศอินเดีย มอบความยิ่งใหญ่ให้กับคณะเสียงอีสานการันตีด้วย ประวัติยาวนานกว่า ยี่สิบห้า ปีนะครับ และขอบพระคุณไปยังฮูกงนะครับเบอร์หนึ่งด้านเครื่องเชื่อม จากเมืองเซี่ยงไฮ้ประเทศจีนครับ เครื่องเชื่อมคุณภาพดีนะครับเชื่อมง่าย แม้จะเป็นมือใหม่แบตอึดทน นะครับสำหรับ เครื่องเชื่อมคุณภาพจากประเทศจีนนะครับฮูกงครับฝากพี่น้องไว้น้ำแนงกันแล้วกันครับ ขอบพระคุณฟิลดีครับ ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดอเนกประสงค์ ถูเช็ดล้างซักผ้า กำจัดคราบสลายกลิ่นนะครับใช้ทำความสะอาดได้หลากหลาย ช่วยลดปริมาณเชื้อบนพื้นผิวครับ ฟิลดีนะครับพี่น้องฝากไว้น้ำแนงกันแล้วกันครับ ขอขอบพระคุณไปยังสุขสำราญข้าวกล้องหอมมะลิครับ ข้าวกล้องสายพันธุ์ดีจากแหล่งเพาะปลูกชั้นนำในประเทศไทย ที่มาจากความตั้งใจของเกษตรกรชาวไทยใส่ใจตั้งแต่การปลูกจนถึงการเก็บเกี่ยวนะครับ อิ่มท้องอย่างมีประโยชน์จากเมล็ดข้าวเรียงตัวสวยหุงขึ้นหม้อ ให้ทุกมื้ออาหารเต็มไปด้วยความสุขสำราญครับ ขอบพระคุณกินแซ่บ น้ำพริกรสแซ่บนะครับที่มีให้เลือกถึงห้ารสชาติครับพี่น้องครับกับรสชาติแรกน้ำพริก กรอบแซลมอนไข่เค็มนะครับ ทำจากแซลมอนเกรดพรีเมียมรสชาติ ที่ คุณคู่ควรนะครับ น้ำพริก กรอบอกไก่สไปซี่นะครับเหมาะกับคนที่รักสุขภาพ น้ำพริกเผาแมงดาอร่อยจัดจ้านด้วยรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์ของแมงดา นะครับ น้ำพริกเผากุ้ง กลมกล่อมอร่อยด้วยรสชาติของกุ้ง เน้นๆแบบเต็มคำครับ และสุดท้ายนะครับจะเป็นน้ำพริกปลาร้า หยองนะครับปลาช่อนปลาร้า ปลาอัดแน่น เต็มกระปุกอย่างแน่นอนจัดจ้านด้วยรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์ครบเครื่องนะครับผมฝากพี่น้องไปน้ำแดงกันแล้วกันกับกินแซ่บ และขอขอบพระคุณนะครับไปยัง ร้านตำกระเทยสาเกต นะครับ น้ำปลาร้าร้านตำกระเทยสาเกตน้ำปลาร้าปรุงสุก นะครับผมน้ำปลาร้าต้มสุกปรุงรสนะครับสูตรอร่อยทุกเมนูขวดเดียวจบนะครับพี่น้องครับ ไม่ว่าจะเป็นใส่ต้มใส่ย่ำใส่แกงอ่าใส่แจวใส่ปน นะครับพี่น้องสามารถเฮ็ดได้เบิดสำหรับน้ำปลาร้า ร้านตำกระเทยสาเกต ขอบพระคุณอีเจ๊แจ่วฮ้อนแอนชาบูครับ บุฟเฟ่แจ่วฮ้อนนะครับย่านสีลมสุดพรีเมียมนะครับที่